สังเกตดูเดี๋ยวผมให้ดู เห็นไหมฮะ นี่คือความชื้นนะครับที่ ซึมจากรอยร้าวนะครับ แล้วก็เข้ามาผนังในตัวบ้าน สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูเคสของงานรั่วซึมนะครับ เคสนี้จะเป็นเคสหลักๆเลยของบ้านในสำหรับของเรื่องของผนังติดวอลนะครับ ถามว่าผนังติดวอลเราตรวจความชื้นได้ไหมวันนี้ผมพาทุกคนมาดูโอเคครับเดี๋ยวไปดูหน้างานกันเลย ว่าการชื้นที่เกิดขึ้นหรือการรั่วซึมที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นลักษณะไหนเป็นรูปแบบไหนโอเคไปดูกันครับโอเคครับตอนนี้นะครับถ้าหากเหตุว่าเป็นผนังเปล่าๆนะครับวอลเปเปอร์ค่อนข้างมองยากนะครับสิ่งที่เราควรสังเกตดูเดี๋ยวผมให้ดูเห็นไหมฮะ นี่คือความชื้นนะครับที่ ซึมจากรอยร้าวนะครับแล้วก็เข้ามาผนังในตัวบ้านเนาะดูสังเกตเต็มไปหมดเลยนะครับ เห็นไหมรูปร่างแบบนี้คือรอยชื้นนะครับที่เกิดขึ้นของตัวรอยร้าวเนาะ และควรสำระวังมากๆนะครับเพราะว่า ดูตอนนี้นะครับ สิ่งของเราตรวจพบก็คือว่าเห็นไหมฮะ ผนังวอลนะครับเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มลอกจากผนังแล้วเนื่องจากความชื้นอ่ะมันซึมเข้ามาข้างในนะฮะดูเห็นไหมฮะ ผนังวอลเริ่มเขาเรียกว่าอะไรนะเริ่มลอกเนาะเพราะว่าความชื้นมันทำให้กาวตัวนี้หลุดออกมานะครับ ดูอันนี้ก็เริ่มหลุดละ ถ้าเห็นชัดๆก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ ถ้ายังไม่พอนะหลังนี้อลังการงานสร้างมาก ไม่แน่ใจว่าทุกคนเห็นเหมือนผมไหม อันนี้ค่อนข้างนี่เห็นไหมฮะ ดูสิ ซึ่งตัวเนี้ยถามว่าเขาซึมจากอะไรนะครับเดี๋ยวผมพามาดูใกล้ๆกัน สำหรับเองตัวนี้นะครับที่เขาซึมอยู่เอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตหมุนกล้อง โอเค ที่เขาซึมอยู่นะฮะเห็นไหม รอยร้าวนะฮะอันนี้คือรอยร้าวนะเดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ทุกคนได้เห็นเห็นไหมฮะ เป็นแค่รอยร้าวเล็กๆเท่านั้นเองนะฮะ ทำให้น้ำซึมเข้าไปขนาดนั้นเลย โอ้ ควรระวังไว้อย่างมากนะฮะถ้าสมมุติเราเจอรอยร้าวค่อนข้างเยอะหรือรอยร้าวฉีกแบบนั้นฮะ ไม่แน่ใจกล้องเราซูมได้ไหมเดี๋ยวดูหลังข้างๆ อ๋อนะครับตรงขอบมุมหน้าต่างเนาะ ร้าว ร้าว ร้าวร้าวแบบนี้รอยร้าวค่อนข้างน่ากลัวนะครับ อืม จริงๆผมอยากพาทุกคนไปดูมากเลยอันนี้ข้างนู้นก็ร้าวนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูอีกห้องนึงนะครับ จริงๆตัวนี้เขาเรียกว่า ซูมหน้าผมก็ชัดไป โอเค โอเคครับ จริงๆรอยร้าวพวกนี้เกิดขึ้นทุกห้องเลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูตัวนี้นะครับ เห็นไหม อันนี้คือรอยคราบชื้นนะครับ หรือจะเรียกว่าน้ำรั่วน้ำซึมเข้าก็ได้นะครับ เห็นไหม อันนี้ก็อันนี้เริ่มมาแล้วเห็นไหมจะเป็นสีอ่อนๆแต่สีเข้มนะฮะ แต่ถ้าถ้ามองในกล้องปกติอันนี้จะเห็นค่อนข้างชัด โอเค นะครับ ก็ฝากขอฝากไว้อีกหนึ่งเคสนะครับสำหรับเคสนี้เนาะสำหรับตัวความชื้นหรือน้ำรั่วน้ำซึมที่เกิดจากรอยร้าวนะครับสำคัญมากๆเลยสำหรับบ้านนะครับ ห้ามปล่อยผ่านโดยเด็ดขาดนะครับ สำหรับเคสนี้แม้ว่าจะเป็นรอยร้าวเล็กๆก็ตามนะครับ แต่ว่าสำหรับเคสนี้หมายความว่าบ้านนะครับเป็นลักษณะของบ้านคอนแวนต์นะครับคอนแวนต์คือก่ออิฐฉาบปูนนะครับ ผนังบ้านของคุณนะครับ ได้ ร้าวเข้าสู่ด้านในเรียบร้อยนะครับ หมายความว่า อิฐที่ก่อเนี่ยเขาเกิดรอยร้าวเกิดขึ้นแล้วทั้งนอกและข้างในนะครับ ถามว่าวิธีแก้ไขธรรมดา ถามว่าหายไหมหายนะครับ แต่ผมแนะนำแก้แบบ advance หน่อยก็ได้นะครับ อาจจะกรีดเป็นแผลใหญ่เลย แล้วตีตะแกรงเพื่อว่าการรอยร้าว ระยะยาวอันนี้ก็ดีนะครับอืมนะครับโอเคก็ สำหรับการแก้ไขเองก็ขึ้นอยู่กับอ่าเขาเรียกว่าสเปคของของการแก้ไขของโครงการเนาะโอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับเคสของ รอยรั่วน้ำซึมนะครับรอยชื้นเนาะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันข้างหน้าบ๊ายบาย